สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ SayRep.com วันนี้เซเลบพามาอยู่ที่งาน Amazing Animal Pet Planet 2015 จัดขึ้นที่ห้างซีคอนสแควร์ในงานรวบรวมสัตว์เลี้ยงมากมายหลายชนิด แต่วันนี้เราจะพาไปดูในส่วนของ Exotic Pet ว่ามีอะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้หญิงอยู่กับพี่รักนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแม่งานหลักสำหรับงานนี้เลย อยากจะให้พี่รักช่วยแนะนำงานตรงนี้หน่อยว่ามีอะไรบ้างอะค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับบูธตอนนี้นะคะ จะเป็นบูธของชมรมงูบอลไพทอน แล้วก็จะมีของบอลเทนเดอร์มาเปิดบูธแล้วก็จะมีบูธกลางของภาคีเนี่ยให้สมาชิกได้มาร่วมจัดแสดงสัตว์ แล้วก็เอาสินค้ามาขายกันนะคะสำหรับการจัดแสดงสัตว์ในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีพวก เหมือนเดิมค่ะ มีงู มีเตกู มีเบียดแล้วก็จะมีพวกในกลุ่มของแมลง มีพวกด้วง พวกแมงมุมพวกนี้มาด้วย ที่นี่เนี่ยเป็นงานที่ เราเนี่ยเคยจัดนานมาแล้วในครั้งของสยามเล็บไทย เมื่อเรามีการหมุนเวียนมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะคอนเซปต์ของงานครั้งนี้ก็เลยอยากให้พวกพี่ๆรุ่นสยามเล็บไทยเนี่ยแล้วก็ได้มา ถ่ายทอดประสบการณ์ให้น้องๆได้มาพบปะกันที่นี่ มาเจอกันทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ก็คือในนามของรุ่นแรกแล้วก็แลกรุ่นนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ หญิงอยู่กับนักเลี้ยงที่เรียกว่าแรกรุ่นนะคะ กับใครเดี๋ยวเราให้น้องแนะนำตัวเองดีกว่า
ชื่อเพชรครับผมเป็นนักเรียนแรกรุ่นครับผมแต่ว่าเริ่มเลี้ยงแมลงตั้งแต่ปี53ครับ
อ๋อ วันนี้มีในบูธมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะให้น้องเพชรแนะนำนิดนึงนะคะ
เอานี้เลยครับ อันนี้เป็นทารันทูล่านะครับผม Golden Knee เป็นแมงมุมที่สำหรับผู้เลี้ยงใหม่เริ่มควรเริ่มเลยครับผม เพราะว่ามีความเชื่องนิ่งไม่ก้าวร้าวครับผม ส่วนตัวนี้คือ Savanna Monitor ครับผมเป็นตะกรวดซาวาน่า ตัวนี้อาจจะต้องมีประสบการณ์ในการเลี้ยงมาก่อน เพราะว่าเลี้ยงยากพอสมควรสำหรับมือใหม่ อันนี้ เป็น bearded dragon เป็นกิ้งก่าผู้เริ่มเลี้ยงเหมือนกัน สำหรับเหมาะมือใหม่เลยเป็นกิ้งก่าทะเลทรายจากออสเตรเลียครับผม
ค่ะ ตอนนี้นะคะหญิงอยู่กับอีกหนึ่ง Exotic Pet นะคะ ซึ่งเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวมาถามผู้รู้กับน้องสองคนนี้เลยดีกว่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเบนซ์ครับ
ครับชื่อพอร์ตนะครับ
ครับคือกลุ่มเรานะครับ ชื่อกลุ่ม Thailand Beetle Breeder Club นะครับผม เริ่มจากว่าเราเนี่ยเป็นกลุ่มผู้เลี้ยงด้วงนะครับ กลุ่มเล็กๆครับผมรวมตัวกันขึ้นมาใน Facebook นะครับผมเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ความรู้ให้กับผู้เลี้ยงคนอื่นๆนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องด้วงนะครับ แล้วก็ด้วงเนี่ยเราก็ไม่ได้เลี้ยงแค่ว่าผสมพันธุ์แล้วก็เพาะมันต่ออย่างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะเอามันมาเก็บไว้ในเฟรมอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็เราก็ยังมีการเอาด้วงเนี่ยครับออกมาโชว์ตามงานต่างๆ ให้ความรู้นะฮะด้วงเนี่ยยังมีในเรื่องของความสวยงาม ทั้งเรื่องของขนาดสีสันอะไรอย่างเงี้ยครับผมความแปลกตาความแปลกใหม่เพียบครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ พออยากพูดอะไรหน่อยไหมลูก <laughs> พอร์ตฝากอะไรนิดนึงเกี่ยวกับคนที่อยากสนใจอยากจะเลี้ยงค่ะ
อ๋อครับ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถ ไปหาความรู้ในเพจของเรานะครับ Thailand Beetle Breeder Club ครับ แล้วก็ เจอด้วงในธรรมชาตินะครับ อย่าไปทำลายเขานะครับ เขาสามารถช่วยทำให้ระบบนิเวศของ เราเนี่ยสมดุลครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ หญิงอยู่กับฟาร์มงูที่ถือว่าเป็นฟาร์มที่เทพที่สุดฟาร์มหนึ่งของประเทศไทย เดี๋ยวอยากให้เจ้าของฟาร์มแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อตีนะครับผมเป็นเจ้าของฟาร์ม The Ball Tender นะครับ ครับผมก็ฟาร์มเราก็เพาะพันธุ์งูบอลไพทอนครับผม วันนี้เราก็มาออกบูธนะครับ แล้วงูทุกตัวที่นำมาออกบูธเนี่ยก็เป็นลูกงูที่เพาะขึ้นโดยทางฟาร์มเราเองครับผมเป็นลูกงูของปี 2014 ครับ
2014เห็นบอกว่ามีขายด้วยอย่างนี้
ใช่ครับ มันมีทั้งนำมาโชว์และนำมาขายครับ
วันนี้ก็มีคนเข้ามาที่งานเนี่ยสนใจ Exotic Pet เยอะเลย อยากให้คุณตีฝากอะไรนิดนึงเกี่ยวกับกลุ่มที่คนที่อยากจะเลี้ยงอะค่ะ
อ๋อ ก็สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ก็มีข้อมูล หลากหลายมากมายเลยทางอินเทอร์เน็ต ลองเข้าไปศึกษาก่อนว่าเราชอบ exotic pet ประเภทไหนสายพันธุ์ไหน
ค่ะ
ครับผมลองศึกษาหาความรู้ดูว่าเขามีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงลักษณะ วิธีการเลี้ยงดูเขายังไงบ้าง ศึกษาให้ดีก่อนที่จะรับเขาเข้ามาเลี้ยงอะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้อยู่กับสาวสวยและงูตัวโตนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อนาแนนค่ะ
อ๋อ แล้วอันนี้คือ
อันนี้คือน้องหลามค่ะหลามไฮโป
อายุประมาณเท่าไหร่ละคะ
อายุเกือบ2 ปีค่ะ
คือวันนี้ที่อยากถามคือเห็นสวยๆอย่างนี้กับงูตัวใหญ่ๆ ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวค่ะ ถามว่าตอนแรกกลัวไหมเคยกลัวค่ะแต่พอเราเริ่มโตเราเริ่มศึกษาเขา
ค่ะ
เริ่มดูสารคดี เริ่มอ่านหนังสือ เราก็เริ่มหายไปแล้วพอมาเจอค่ะ Exotic Pet โดยคิพี่เก๋า
ค่ะ
เราก็เริ่มชอบ
นี่คืออีกหนึ่งสาวสวยนะคะ ที่ไม่กลัวเลยสำหรับงู เพราะฉะนั้นใครหลาย ๆ คนนะคะ ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่มีต่องู หรือว่าสัตว์ exotic เหล่านี้นะคะ ศึกษากันเข้ามาได้ อย่างนี้อยากให้คุณฝากอะไรเกี่ยวกับคนที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ จริงๆ งูเลี้ยงกับงูธรรมชาติไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าลองศึกษาเขาดีๆ เขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมต้นครับ
พี่คุณต้นนะคะกับ
เอครับ
คุณเอ
ปาล์ม
ปาล์มพี่คุณปาล์มได้ค่ะยิงยืนไหนยิงยืนตรงกลางดีกว่า
ครับผมครับผม ครับ
ค่ะ วันนี้อยากให้แนะนำแต่ละที่ถือกันนิดนึงเริ่มจากพี่
ครับผมอันนี้ก็เป็นงูหลามครับ
งูหลามนะคะ
นะฮะงูหลามอายุประมาณ3 ปีเอง
แล้วต่อมาอันนี้
อันนี้เป็น bearded dragon ครับ
ค่ะ
เป็น bearded dragon สีแดง อายุน่าจะขวบเศษ
แล้วอันนี้สำหรับตัวนี้
ตัวนี้คือเตกูครับ มาจากประเทศอาร์เจนตินาพิธีกรจะอุ้มไหมครับ
อ๋อ ลองดูค่ะ เขาขยับเหรอ <laughs> อยากจะให้พี่ฝากอะไรเกี่ยวกับมือใหม่ที่คิดจะเลี้ยง exotic นิดนึงอะค่ะ
ก็ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ หรือว่าใครที่สนใจเนี่ยอยากจะเลี้ยงสัตว์ชนิดไหนๆแปลกๆเนี่ยเรามาหาความรู้ได้ที่นี่นะครับ งานนี้จัดที่ซีคอนสแควร์ถึงวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับ มีสัตว์ต่างๆ แปลกๆมากมายนะครับ อาจจะเป็นไอเดียจุดประกายนะครับ หรือว่ามีพี่ๆไอดอลหลายคนที่จะมาร่วมงานด้วยทำให้น้องๆนะครับ มีความ รักและก็อยากที่จะเลี้ยงมากขึ้น ก็มาหาความรู้กันได้
ค่ะ
ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าสนใจในเรื่องของปลาแปลกๆหรือว่า Exotic Fish ก็เชิญที่เว็บนี้เลย
จีพูควาเรียมครับ tie-in สุดๆ
Exotic Fish ก็เป็น
เป็นแขนงหนึ่งของ
ส่วนหนึ่งของสัตว์
Exotic Pet เหมือนกัน
ประหลาด
ครับผม
ได้เลยค่ะ งั้นวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อีกหนึ่งความน่าสนใจของงานวันนี้นะคะ อยากจะให้น้องแนะนำตัวแล้วก็แนะนำน้องนกสุดสวยตัวนี้หน่อยค่ะ
ครับ อ๋อผมชื่อจูเนียร์ครับ นี่เป็นนกเขาหิมะครับ snowy owl ครับ ก็ถ้าหลาย ๆ คนได้ดูหนังนะครับ ก็เขาก็จะได้ประกอบหนังหลาย ๆ เรื่องครับ หรืออย่างแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยครับ
คนสนใจเยอะมากเลยวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ด้วยความว่าน่ารักแล้วตาเขาโตมากเลยครับ
อืมใช่แต่เขาน่ารักมาก ค่ะ ตอนนี้นะคะหญิงอยู่กับคุณนพดลธรรมวัฒนานะคะ อีกหนึ่งผู้ที่สนใจใน Exotic Pet สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อยากให้คุณนพดลแนะนำเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่เอามาวันนี้นิดนึงอะค่ะ
อ๋อวันนี้ก็เป็น นกแก้วมาคอนะครับสายพันธุ์ไฮยาซิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งเป็น อยู่ในความควบคุมไซเตสอันดับหนึ่งนะครับ
ค่ะแล้วสนใจเลี้ยง
ครับ
Exotic อย่างนี้มานานหรือยังอะคะ
ก็ที่เลี้ยงมาประมาณ5-6ปีแล้วครับครับก็จะมีที่บ้านก็จะมีสายพันธุ์มาคออยู่หลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็รวมทั้งพวกพันธุ์กระตั้วต่างๆด้วย
ค่ะ
ครับ
อยากจะให้คุณนพดลฝากเกี่ยวกับผู้เลี้ยงนกว่ามีเรื่องอะไรที่เราจะต้องระวังเป็นพิเศษไหมในการดูแลเขา
คือนกเนี่ยบางทีเขามีความผูกพันกับเจ้าของอะนะครับแล้วก็เวลาที่เราไปปล่อยไว้ อยู่กับหมอตามลำพังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาอาจจะได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจ ครับก็เป็นผลเสียกับนกได้อะครับ ครับ
ต้องระวังในจุดนี้ด้วยเพราะว่าเคยเห็นคุณนพดลสูญเสียนกตัวโปรดมาแล้วสงสารมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ว่าจะ Exotic พันธุ์ไหนนะคะ สิ่งสำคัญก็คือต้องดูแลมีความรักมีความใกล้ชิดให้กับเขานะคะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณนพดลแล้วก็พี่รักนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับสัตว์เลี้ยงอีกประเภทหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหญิงจะให้พี่เขาแนะนำตัวแล้วก็แนะนำเจ้าตัวนี้นิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมก็โอ๊ตนะครับ เลี้ยงสัตว์พวกนี้มาประมาณ10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
ตัวที่อยู่ในมือนี้ก็เรียกว่าตุ๊กแกลายเสือดาวครับ หรือว่า leopard gecko
ค่ะ
นี่เป็นเพศเมีย ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้เป็นของตัวเอง
อ๋อค่ะ
อยู่กันมาได้2 ปีแล้วครับ
แล้ววันนี้ที่มาร่วมงานนี้คนสนใจเขาเยอะไหมคะ
ค่อนข้างมากครับ
ทัศนคติของคนที่มีต่อ Exotic Pet สำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่อนข้างอยู่ในด้านบวกนะครับ จากที่สัมผัสได้อยู่ในด้านบวกมากขึ้น
ก็จะทำ ก็ดีขึ้นจากที่เมื่อก่อนสมัยก่อนเนาะ
ครับ ก็เคยผ่านอย่างนี้มาหลายงาน รู้สึกว่างานนี้
ดีใช่ไหมคะ
เขารู้สึกกับเราในแง่บวกมากขึ้นนะกับสัตว์พวกนี้หลายคนก็สนใจ
ได้ ค่ะ งั้นอยากให้ฝากอะไรเกี่ยวกับคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงบ้าง
อ๋อก็ฝากให้ศึกษาหาข้อมูลจากพวกเรานี่แหละครับ บางทีก็เข้ามาคุยมาถามได้ ถ้าสนใจสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
ประเภทนี้นะครับ
ค่ะ
ยินดีแนะนำนะครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะอยู่กับหนุ่มๆ exotic ที่เรียกว่าเป็นรุ่นเล็กเลยทีเดียว อยากให้น้องๆแนะนำตัวแล้วก็แนะนำสิ่งที่ตัวเองถืออยู่วันนี้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโจแอลครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเปาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อฟุกครับ
ค่ะแล้วนี่ตัวอะไรเอ่ย
<coughs> เป็น Black and White Tegu ครับ
ครับ
เป็น Black and White Tegu เหมือนกันครับแต่ตัวใหญ่กว่า
อ๋อแต่ ตัวใหญ่กว่าแล้วอันนี้แม็ก
ตัวนี้เป็นจักรพรรดิแมงป่องครับ Emperor ครับผม
น้องๆเห็นเป็นรุ่นเล็กๆอย่างนี้สนใจ exotic กันมานานหรือยังอะคะ
เกือบปีครับ
เกือบปีแล้ว
ก็2-3 เดือนแล้วครับ
2-3 เดือนแล้วคนนี้ ศึกษามานานหรือยัง
ประมาณ 10 ปีครับเริ่มสนใจประมาณ
โอ้โห
10 ปี
เดี๋ยวโทษนะลูกอายุเท่าไหร่แล้ว
18 ครับ
18แสดงว่าสนใจมาตั้งแต่8 ขวบเลย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดมากๆก็สำหรับน้องๆรุ่นเล็กๆอย่างนี้นะคะอยากให้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆหรือว่าน้องๆเด็กๆกว่าที่แบบสนใจอยากจะมาเลี้ยงแบบเราลูกว่าควรจะยังไงเตรียมตัวยังไงไหมหรือน่ากลัวอะไรยังไงไหมพวกนี้เนาะ
ก็คือคนที่สนใจนะครับหนึ่งเนี่ยควรจะศึกษาก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ศึกษาเนี่ยไม่รู้วิธีการเลี้ยงเนี่ยเอามานะครับเขาก็อาจจะตายเปล่าๆสองเนี่ยต้องมีเวลาเลี้ยง คือไม่ใช่แบบว่าเราแบบ พอเพื่อนชวนไปเที่ยวเนี่ยเราก็ไปไม่สนใจสัตว์เลี้ยง คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีประโยชน์คือให้เราหมกมุ่นในสิ่งดีครับ อย่างเช่นเราจะไปไหนก็ตามอ่ะขอให้เราคำนึงว่าเรายังมีเขาอยู่เราต้องกลับมาดูแลเขาอะไรแบบนี้ครับประมาณนี้
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับน้องๆวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะพบกับบูธงูอีกหนึ่งบูธแล้วตอนนี้เดี๋ยวอยากจะให้พี่แนะนำนิดนึงค่ะ
อ๋อครับ ผมชื่อดูนะครับ ก็เป็นสมาชิกของเนี่ยครับ
ค่ะ
TBA เป็นกลุ่มพันธมิตรของคนที่รักในการเลี้ยงงูบอล
ค่ะ
TBA ก็ย่อมาจาก Thai Ball Python Breeder Alliance ก็เป็นกลุ่มพันธมิตร เกิดจาก คนที่มี ความรักในงูบอลเหมือนกันนะครับ ทั้ง 7 คน แล้วแบบว่ามา นอกจากรักแล้วก็แบบดันเป็นเพื่อนกันสนิทกัน ก็เลยมารวมตัวกัน
ค่ะ
เป็นกลุ่ม และนี้ได้มีโอกาสมาออกบูธแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของพวกเราครับ
อ๋อแล้ววันนี้นำอะไรมาออกบูธบ้างอะคะให้พี่แนะนำคร่าวๆนิดนึง
ครับ วันนี้เหรอครับ วันนี้ก็จะมีงูบอลที่เห็นอยู่เนี่ยครับ ก็มาจากทั้ง7ฟาร์มเลยครับ
สุดท้ายอยากให้พี่ดูฝากเกี่ยวกับคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงเกี่ยวกับ exotic หรือว่างูว่าควรจะทำยังไงบ้างสำหรับคนที่เริ่ม
อ๋อ ครับ คืออันนี้หลังจากที่เป็นคนเลี้ยงมาตลอด ยังไม่เคยออกบูธยังไม่เคยอะไรเนี่ย พอได้มาออกงานเนี่ยก็จะเห็นว่า ยังมีคนจำนวนมากที่ยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของงูของบอน บางคนนี่แบบกลัวมาก
ค่ะ
บางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีพิษหรือเปล่า ไม่มีพิษหรือเปล่า ยังดูไม่ออกบางคนถามแผ่แม่เบี้ยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนกับว่าถ้าอยากจะเลี้ยงก็ควรจะศึกษาให้ดีก่อนว่าเขาเป็นยังไงพันธุ์ไหน
ใช่ครับ
อืม
อย่างเนี้ยกลุ่มของเราก็จะมีสโลแกนประจำกลุ่มด้วยว่าแบบว่าเป็น not only breeders but also friends ก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนกันเหมือนพวกเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่เข้ามาศึกษาเราก็เป็นเพื่อนกันได้ ก็มาคุยแลกเปลี่ยนความเห็นแบบนี้ในเรื่องชอบที่เราชอบเหมือนกัน
ก็คือ งั้นใครที่สนใจ
แต่ก็ทุกคนในกลุ่มก็พร้อมที่จะให้
ปรึกษาได้หมดเลยทุกคน
ปรึกษาให้ความรู้ให้อะไรได้ครับสอบถามมาได้
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ชื่อใช้ครับพี่
อ๋อใช้นะคะอันนี้ที่ใช้ถืออยู่คืออะไรเอ่ย
ครับ เป็นลูกงูหลามแกรนิตนะครับ
สามแกรนิตเนาะค่ะพวกนี้ไม่มีพิษเนาะ
ใช่ครับผม ไม่มีพิษครับพี่เป็นตระกูลงูหลามของไทยเนี่ยแหละครับแต่ถูกพัฒนาสีสันให้มีลวดลายที่สวยงามครับเหมือนหินแกรนิตนะครับตัวนี้ถูกเพาะพันธุ์ขึ้นในที่เลี้ยงครับผม
ได้ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ตัวนี้ก็น้องซาเฟียร่าครับเป็นเด็กที่บ้านเองครับ6 เดือนแล้วพี่ตัวเมียครับน้องลูกสาวครับลูกสาว
อ๋อ ลูกสาวนะคะ
<laughs> ครับ
แล้ววันนี้ในงานนี้เป็นยังไงบ้างอะคะคนได้รับความสนใจเยอะไหม
ก็ คนให้ความสนใจ exotic เยอะมากครับพี่เพิ่มรู้สึกมีความสนใจเพิ่มขึ้นเยอะเลยจากหลังจากที่สมัยก่อนที่พวกเราเริ่มเลี้ยงกันใหม่ๆนี่
ค่ะ อะฮะ
คนยังไม่ค่อยให้ความสนใจแล้วก็มีอคติกับสัตว์พวกนี้เยอะแต่ทุกวันนี้สังคมเปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็ให้การยอมรับพวกเขามากขึ้นครับก็รู้สึกดีใจครับ
อะฮะ ค่ะสังเกตดูเหมือนมีน้องๆหนูๆชอบกันเยอะ
ใช่ครับเนี่ยครับนี่สองคนนี้ตอนแรกนี่ไม่กล้าจับงูเลยนะพี่ไม่กล้าจับเลยนะแต่พอได้เล่นซาเฟียร่าอุ้มไปอุ้มมาแล้วนึงชอบครับหลง
อืมงั้น
นี่ก็ว่าบอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านไปจะขอคุณแม่ให้ลองเลี้ยงมั่ง
อ๋องั้นเดี๋ยวสัมภาษณ์สองสาวดีกว่าเป็นไงลูกชอบไหมคะ
ครับ
ชอบค่ะ
อืมแล้วตอนแรกๆรู้สึกยังไงเดี๋ยวบอก
ก็กลัวกลัวค่ะ
กลัวค่ะ อ๋อแล้วทำไมถึงเปลี่ยนความคิดไปอะคะ
ก็ได้เล่นกับเขาแล้วเขาน่ารักอะค่ะ
อืม
เขาขี้อ้อน
ได้ความรู้ดีๆจากพี่ชัยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<chuckles> อยากได้ไปเป็นสัตว์เลี้ยงที่บ้านเลย
อุ้ย
<laughs> ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณชัยสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสองสาวสวัสดีค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศเพียงบางส่วนจากงาน Amazing Animal Pet Planet 2015 ใครที่ยังไม่จุใจสามารถมาชมได้ด้วยตัวเอง งานมีถึงวันที่ 6 เมษายนนี้ที่ห้างซีคอนสแควร์ สามารถติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับ Exotic Pet ได้ที่ www.SayRep.com จุดเริ่มต้นของคนรักสัตว์พิเศษสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ